เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ อยากเทรดว่ะ แต่เงินทุนมีแค่หลักพันเอง จะไปสู้ใครเขาได้ หรือเห็นคนอื่นเขาพอร์ตโตกันเป็นหมื่นเป็นแสน ของเรามีอยู่ 3-4 พัน จะทำอะไรได้ ความคิดแบบนี้มันวนเวียนอยู่ในหัวของมือใหม่แทบทุกคนเลยนะ ผมเองก็เคยเป็น เรามักจะรู้สึกว่าเงินทุนน้อยคือข้อจำกัด คือจุดอ่อนที่ทำให้เราเสียเปรียบ แต่ถ้าวันนี้ผมจะบอกว่าความคิดนั้นมันผิดแหละครับ ผมจะบอกว่าเงินทุนหลักพันของคุณนั่นแหละ คือใบเบิกทางที่ดีที่สุดในการสร้างนิสัย trader ที่โคตรเก่งในอนาคต และวันนี้เราจะมาคุยกันถึงหัวข้อนี้เลยครับ เงินทุนหลักพันก็ปั้นพอร์ตได้ วิธีบริหารความเสี่ยงสำหรับคนทุนน้อย เอาละมาเข้าเรื่องกันเลยนะเพื่อนๆ ปัญหาคลาสสิกของคนทุนน้อยคืออะไร คือใจมันร้อนครับ เรามีเงิน 5,000 เราเห็นโอกาสตรงหน้า เราคิดว่า เฮ้ย กราฟนี้สวยว่ะ ต้องขึ้นแน่ ๆ แล้วเราทำยังไงครับ อัดหมดหน้าตัก ใส่ไปเลย 5,000 บาทเต็มๆ เพราะเราหวังว่าถ้าถูกทางทีเดียว พอร์ตเราจะโตเป็น 6,000 7,000 หรืออาจจะ10,000เลยก็ได้ ฟังดูเหมือนเป็นทางลัดใช่ไหม แต่มันคือทางลัดไปสู่หายนะครับเพื่อนๆ การเทรดแบบนั้นมันไม่ใช่การเทรด เขาเรียกการพนัน สิ่งที่แยกนักพนันออกจากนักเทรดมีแค่เส้นบางๆ ที่เรียกว่าการบริหารความเสี่ยงหรือ risk management เท่านั้นเอง เป้าหมายข้อแรกของการเทรดไม่ใช่การทำกำไรนะ แต่คือการรักษาเงินทุนให้อยู่รอดในตลาดให้ได้นานที่สุดต่างหาก เพราะถ้าเงินทุนคุณหมด คุณก็จบเกม ไม่มีโอกาสให้แก้ตัวอีกเลย แล้วคนทุนน้อยจะบริหารความเสี่ยงยังไงล่ะ ในเมื่อทุนมันก็น้อยอยู่แล้ว ผมให้กฎเหล็กไปเลย ข้อเดียว แล้วถ้าคุณทำตามนี้ได้นะ ผมรับประกันเลย ว่าพอร์ตหลักพันของคุณจะอยู่รอดปลอดภัย และมีโอกาสเติบโตได้อย่างแน่นอน กฎข้อนั้นคือกฎ 2%ครับ เน้นเสียงนะ The 2% rule ง่ายๆเลยนะ กฎข้อนี้บอกว่าในการเทรดหนึ่งครั้ง เราจะยอมเสี่ยงขาดทุนได้ไม่เกิน 2%ของเงินทุนทั้งหมดในพอร์ต ย้ำนะครับ ไม่เกิน 2%มาดูตัวอย่างกันให้เห็นภาพชัดๆ สมมุติเพื่อนๆมีเงินทุนเริ่มต้นที่ 5,000 บาท 2%ของ 5,000 คือเท่าไหร่ครับ คือ 100 บาท ใช่ครับ 100 บาทถ้วน นี่หมายความว่า ไม่ว่าคุณจะเทรดทองคำเทรดคู่เงิน หรือคริปโตก็ตาม ถ้าการเทรดครั้งนั้นมันผิดทางขึ้นมา คุณจะต้องขาดทุนจากไม้นี้ได้แค่ 100 บาทเท่านั้น ไม่ให้เกินนี้เด็ดขาด พอผมพูดแบบนี้ หลายคนอาจจะคิดในใจ โห แล้วเมื่อไหร่จะรวยวะ เสียได้100เดียวเอง ใจเย็นๆก่อนเพื่อน ฟังให้จบก่อนนะ การจำกัดความเสียหายไว้ที่100 บาทมันให้อะไรกับเราบ้าง 1. มันทำให้คุณแพ้เป็นครับ คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณเสียครั้งละ100 บาท คุณต้องเทรดผิดทางติดต่อกันกี่ครั้ง เงิน 5,000 บาทของคุณถึงจะหมด 50 ครั้งติดต่อกัน 50 ครั้งติดต่อกัน ซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าคุณไม่ได้หลับหูหลับตาเทรดจริง ๆ เห็นไหมครับ กฎข้อนี้มันเปลี่ยนเกมเลยนะ มันทำให้คุณมีโอกาสผิดพลาดได้เยอะมาก มีเวลาให้เรียนรู้และพัฒนาฝีมือ โดยที่ยังอยู่ในเกมได้ง่ายมาก 2. มันคือการปลดบล็อกทางอารมณ์ครับ เวลาที่คุณรู้ว่าถ้าเทรดนี้แพ้ คุณจะเสียเงินแค่100เดียว คุณจะกลัวไหม ไม่กลัวครับ คุณจะไม่ลนลาน คุณจะกล้าตั้ง stop loss ตามแผนที่วางไว้จริง ๆ เพราะคุณยอมรับความเสี่ยงนั้นได้แล้ว ทีนี้คำถามต่อมาคือ แล้วจะทำกำไรยังไง นี่คือคู่หูของกฎ 2%ครับ สิ่งนั้นคือเรียกว่า risk to reward ratio หรือ RR แปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือ อัตราส่วนความคุ้มค่าในการเสี่ยง หลักการมันง่ายมาก ในเมื่อเรายอมเสี่ยงแค่1ส่วน เราก็ควรจะตั้งเป้าทำกำไรให้ได้อย่างน้อย 2 ส่วนขึ้นไป จากตัวอย่างเดิม ถ้าเราเสี่ยงขาดทุนหรือ risk ที่ 100 บาท เราก็ควรจะตั้งเป้าทำกำไรหรือ reward ที่ 200 บาท หรือ 300 บาท นี่คือ RR ที่ 1 ต่อ 2 หรือ 1 ต่อ 3 เห็นภาพอะไรไหมครับเพื่อนๆ สมมุติว่าคุณเทรด 10 ครั้ง คุณอาจจะแพ้ 6 ครั้ง ขาดทุนไป 6 คูณ 100 เท่ากับ 600 บาท แต่คุณชนะแค่ 4 ครั้ง โดยตั้งเป้าแบบ 1 ต่อ 2 คุณจะได้กำไร 4 คูณ 200 เท่ากับ 800 บาท หักลบกันแล้วเป็นไงครับ คุณยังเหลือกำไร 200 บาท นี่แหละครับ คือมายากลของการบริหารความเสี่ยง คุณไม่จำเป็นต้องเทรดถูกทุกครั้ง คุณเทรดแพ้มากกว่าชนะด้วยซ้ำแต่พอร์ตของคุณก็ยังโตขึ้นได้ สิ่งนี้แหละที่เปลี่ยนคนทุนน้อยให้เป็น full time trader มานักต่อนักแล้ว ดังนั้นสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำตั้งแต่วันนี้เลยนะ หยุดโฟกัสที่กำไรก่อน แล้วหันมาโฟกัสที่กระบวนการคำนวณ 2%ของพอร์ตคุณ เปิดบัญชีมาดูเลยครับ มีเงินเท่าไหร่ 3,000 5,000 8,000 2%ของเงินก้อนนั้นคือตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ของคุณ คือลิมิตความเสียหายสูงสุดต่อไม้ หาจุด stop loss ก่อนเข้าเทรดเสมอ ก่อนจะกดซื้อหรือขาย คุณต้องรู้ก่อนเลยว่า ถ้าผิดทางฉันจะยอมแพ้ตรงไหน ระยะจากจุดเข้าถึงจุดยอมแพ้นั่นแหละ คือความเสี่ยงของคุณ คำนวณขนาดการเทรดหรือ lot size ให้เหมาะสม เพื่อให้แน่ใจว่าถ้าราคาโดน stop loss คุณจะเสียเงินไม่เกิน 2%ที่คำนวณไว้ในข้อแรกนะ มองหาความคุ้มค่า ตั้งเป้าหมายทำกำไรหรือ take profit ให้ได้เป็นอย่างน้อย 2 เท่าของระยะที่คุณเสี่ยง เห็นไหมครับเพื่อนๆ เงินทุนหลักพันของคุณเนี่ยมันไม่ใช่ข้อเสียเปรียบเลยนะเพื่อนๆ มันคือสนามรบที่ดีที่สุดที่จะบังคับให้คุณต้องมีวินัยเหล็กกล้า บังคับให้คุณต้องรู้จักบริหารความเสี่ยงอย่างเข้มงวด ถ้าคุณทำสิ่งเหล่านี้จนเป็นนิสัยได้ตั้งแต่ตอนที่พอร์ตยังเล็ก วันที่พอร์ตของคุณโตเป็นหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้าน คุณจะกลายเป็น trader ที่น่ากลัวมาก เพราะคุณมีสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ นั่นคือวินัยและจิตใจที่แข็งแกร่ง ดังนั้นเลิกดูถูกเงินทุนของตัวเองได้แล้วนะครับเพื่อนๆ เงินแค่หลักพันนี่แหละ ที่จะปั้นให้คุณเป็น trader ที่ยั่งยืนได้ ขอแค่คุณเคารพมัน แล้วใช้การบริหารความเสี่ยงเป็นเกราะป้องกันตัวอยู่เสมอ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ แล้วคุณจะพบว่าการเทรดมันน่ากลัวน้อยลงเยอะเลย สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ